รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับอาเหมานะครับนะทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่ 21 นะครับมีนาคม 2565 นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับลีก2นะครับนะระหว่างครับ เทเนริเฟ่ครับกับอัลเมเรียครับเตะเวลานะครับตี 3ตรงนะครับคู่ที่2ครับเป็นบอลฮอลแลนด์นะครับระหว่างครับ เดนห้าครับกับ เทลสตาร์นะครับเตะเวลาตี 2ตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ นะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่เลสเตอร์ นะครับที่ราคาปอ นะครับ จบเวลาครับเลสเตอร์ชนะครับ 2-1 นะครับ กินเต็มนะครับคู่ที่2ครับเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับ ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับ จบเวลานะครับสเปอร์ชนะ 3-1 นะครับกินเต็มนะครับสำหรับหน้า YouTube นะใครตามนะครับขอเหมานะครับก็ ดีใจด้วยนะครับทุกท่านนะสำหรับหน้า YouTube นะครับส่วนนะครับ ในกลุ่มของเหมาครับลิสต์สูงแรกนะครับใครอยากได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า มีกันให้ทุกวันนะครับสำหรับลิสต์สูงแรกนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ นะครับ อันนี้ของเมื่อวานนะครับนะ เมื่อวานนะครับเอาเหมานะครับได้ให้บอลสดไปตั้งแต่เช้ามาดูบอลสดก่อนนะครับ กี่โมงนะ โอนเลยครับเลย แป๊บหนึ่งครับทุกท่านมันเยอะนะครับนะ บอลเช้านะครับบอลเช้า มาเมื่อวานแหละ วางสเต็ปแอบ นี่ครับนะ นี่นะครับเอาเหมาเริ่มตั้งแต่คู่แรกครับคู่นี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ6 โมงนะครับ23ครับอันนี้คู่แรกครับนะ คู่แรกครับวางเอาเหมานะครับให้บอลนะครับทุกวันนะครับนะในกลุ่มนะครับทุกท่านนะบอกไว้ก่อนนะครับ บอกไว้เลยครับว่า กินนะครับอันนี้คู่ที่2นะครับคู่นี้คู่ที่2เนี่ยครับก็กินอีกนะครับนะเหมาบอกแล้วใครอยากได้ครับในกลุ่ม นะครับนะง่ายนิดเดียวครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมานะครับทุกท่านนะ AHMAO 99นะครับทุกท่านนะครับ มีมากมายนะครับสำหรับบอลสดนะครับนะมีเซียนมากมายนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับทุกท่านนะไม่ใช่เฉพาะเหมานะครับก็ขอฝากกันเอาไว้ด้วยครับสำหรับ ในกลุ่มของเหมานะครับนะ มาดูคู่แรกครับนะวันนี้วันจันทร์นะครับบอลค่อนข้างจะน้อยนะครับ มาดูคู่แรกก่อนครับ นะครับเทเนริเฟ่ครับกับอัลมิเรียนะครับทุกท่านนะ ดูครับสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางอัลเมเรียนะครับที่ชนะไปมากกว่าครับชนะ1นะครับ ชนะ2ชนะ3ชนะ4นะครับแล้วก็ เตเนริเฟ่นะครับชนะได้แค่นัดเดียวนะครับนะนัดนี้นะครับนี่นะครับนัดเดียวนะครับ นะนู่นครับเป็นปีครับ20นู่นนะครับนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเตเนริเฟ่นะครับนะ5นัดล่าสุดของพวกเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกท่าน นะครับ ชนะไปถึง3นัดนะครับนะชนะถึง3นัดแล้วก็ แพ้2นัดนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับ ในบ้านชนะ2นะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็ แพ้นะครับ2เกมนะครับสำหรับเกมในบ้าน มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของอัลเมเรียครับนะครับผลงานก็ถือว่าดีนะครับเหมามองถือว่าดีเลยนะครับนะ ชนะไปถึง3นัดนะครับ แล้วก็เสมอ1แพ้1เกมเท่านั้นนะครับสำหรับอัลเมเรียครับ เรามาดูเกมเยือนกันบ้างครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับเป็นยังไงนะครับเกมเยือนโอ้โหจบเลยครับนะต้องบอกตรงๆเกมเยือนผลงานไม่ดีนะครับชนะ1นัดนะครับ แพ้3นะครับแพ้3แล้วก็เสมอไปที่1เกมเท่านั้นนะครับสำหรับอัลเมเรียครับ ดูตารางคะแนนครับ นะครับอัลเมเรียครับอยู่อันดับ2ครับแข่งไปแล้วครับ31นะครับชนะ18เสมอ5แพ้8นะครับมีอยู่59คะแนนนะครับ59 60 61 62โอ้โหสูสีจริงๆครับนะ อันดับ1อันดับ2นะครับอันดับ3นะครับ อันดับ4นะครับโอ้โหพอๆเลยครับทุกท่าน นะครับ เอามาดูครับ เตเนริเฟ่ครับอยู่อันดับ4ครับแข่งแล้ว31นัดนะครับเท่ากันนะครับ ชนะ16เสมอ7แพ้8นะครับแพ้เท่ากันเลยนะครับ8นัดนะครับ มีอยู่55คะแนนนะครับ ดูเกมเหย้าครับของ เตเนริเฟ่ครับแข่ง15ชนะ8เสมอ3แพ้4ครับ เกมเยือนอเมเรียครับแข่ง15ชนะ7เสมอ2แพ้6นะครับดูครับ ชนะ7แพ้ไปถึง6นัดนะครับนะ เกมเยือนครับหมอมองไม่ค่อยดีนะสำหรับอเมเรียนะครับนะ เอาดูที่แฮนดิแคปนะครับ โอ้โหวันนี้ เตเนเฟ่มาต่อด้วยนะครับทุกท่านนะมาต่ออันมีเลียเลยนะ เราดูที่แฮนดิแคปนะครับ ที่เบส365นะครับนะ rate แรกนะครับเปิดมานะครับที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.03 นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ 0.83 นะครับ rate ที่2ไหลลงอยู่ที่ราคาเสมอ นะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.78 นะครับส่วนเยือนไหลขึ้นอยู่ที่ 1.10 นะครับ rate ราคาเวอร์ rate แรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่2นะครับ ราคาเสมอนะครับ ราคา over ครับถือว่าสมดุลนะครับบวกกับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงอยู่ที่ 0.78 คู่นี้นะครับอาเหมาขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ มาต่อนะครับคู่ที่2ครับเดนห้ากับเทลสตาร์นะครับ มาดูครับสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางเดนห้างนะครับที่ชนะมากกว่าชนะ1ชนะ2นะครับชนะ3นะครับส่วน นะครับ เดนห้างชนะไป3นะครับส่วนนะครับเทลสตาร์ ยังไม่ชนะนะครับเจอกันนะครับยังไม่ชนะเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเสมอ นะครับ นะเสมอไปถึง2นัดนะครับยังไม่ชนะ เดนฮากได้เลยนะครับสำหรับเทลสตาร์นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเดนฮากครับ5นัดล่าสุดนะครับ ชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไปนะครับ2เกมนะครับสำหรับเดนฮากนะครับ เรามาดูครับเกมในบ้านมาครับในบ้านเป็นไงผลงานนะครับในบ้าน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกท่านในบ้านนะครับนะ ชนะ2นะครับชนะ2นัดนะครับ แล้วก็แพ้ไป1เสมอ1นะครับเสมอ2นัดนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของเทลสตาร์ครับนะผลงานไม่ดีจริงครับสำหรับเทลสตาร์นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึงนะครับ3นัดนะครับนะสำหรับ เทลสตาร์นะครับนะ เรามาดูเกมเยือนกันบ้างนะครับเกมเยือนเป็นยังไงนะครับ5นัดล่าสุดนะครับเกมเยือน ก็ไม่ดีนะครับเกมเยือนยังไม่ชนะใครเลยนะครับนะทุกท่านเสมอ2นัด แล้วก็แพ้3นะครับสำหรับ เทลสตาร์นะครับ เรามาดูตารางคะแนนนะครับ เด่น5นี่อยู่ในอันดับ7นะครับแข่งแล้ว29นัดนะครับชนะ17เสมอ5แพ้7มีอยู่50คะแนนครับส่วนเทลสตาร์ครับอยู่อันดับ16ครับ แข่งแล้ว30นัดครับชนะเตะมากกว่าอยู่1นัดนะครับชนะ7เสมอ11แพ้12มีอยู่32คะแนนนะครับ เกมยาวครับ นะครับเดนฮากนะครับ แข่ง14ชนะ9เสมอ2แพ้2ครับ ส่วนเยือนครับเทลสตาร์แข่ง14ชนะ3เสมอ5เสมอ6แพ้5นะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกเปิดมาครับนะน้ำเจ้าราคาที่คือคู่ลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ 0.95 นะครับ ส่วนเยือนที่ 0.90 นะครับ rate ที่2ครับราคาคงที่ครับครึ่งคู่ลูกครับ น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ 1.03 นะครับส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ 0.83 นะครับ rate ราคาว่า rate แรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่2นะครับ เอ๊ะนะแปลกๆนะครับราคาครึ่งลูก rate ราคา over ถือว่าสมดุลนะครับ แต่ทำไมน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้น นะครับเยือนไหลลงอยู่ที่ 0.83 เองนะครับ M88 โอ้โหดูราคาครับครึ่งลูก ไหลลงครึ่งลูก น้ำนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหเหมาเชียร์เจ้าบ้านเลยครับนะ 0.83 0.80 อย่างนี้นะครับนะ แล้วแต่ถ้าเป็นราคาครึ่งลูกตอนนี้นะครับ เหมือนกันเลยครับ ไหลไปทีมเยือนนะครับนะ คู่นี้นะครับเดี๋ยวเหมาไปดูหน้าเว็บนะครับเดี๋ยวก็สรุปหน้าเว็บนะสำหรับคู่นี้นะครับแต่เหมามองครับ ชอบทีมเยือนมากกว่านะครับทุกท่านนะ ไปดูหน้าเว็บเท่าไหร่ครับสำหรับเดนห้ากับเทลสตาร์ นะครับ ครึ่งลูก เหมือนจะยิงไม่ขาดนะครับทุกท่านนะเหมือนจะยิงไม่ขาด แต่เหมามองครับสถิติเนี่ยน่านะครับน่าเชียร์เจ้าบ้านมากนะครับสำหรับเดนฮาก นะครับ บอกขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับนะ9687นะครับนะ แป๊บหนึ่งครับทุกท่านนะเดี๋ยวหาคู่นี้แป๊บหนึ่ง อันไม่เลียอยู่ไหน เจ้าบ้านนะครับอ่ะมาครับสรุปครับทุกท่านนะ คู่แรกครับ เชียร์ที่เทเลนิเฟ่นะครับที่ราคาเสมอนะครับทุกท่านนะราคาเสมอ นะครับคู่ที่สองครับเชียร์นะครับที่เดนฮากนะครับ ที่ราคาครับ ครึ่งลูก นะครับนะครึ่งลูกนะครับ แต่เหมาจะให้ตามไปครับครึ่งแรกไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับทุกท่านให้ตามไปด้วย นะครับเอาเหมามองครับว่า ดูจากแฮนดิแคปนะครับ ครึ่งควบลูกไม่น่ายิงขาดนะครับไม่น่ายิงถึง2เม็ดนะครับเอาเหมาเลย ให้ต่อไปที่แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับและให้ต่ำไปที่ครึ่งแรกนะครับลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ไม่น่ายิง พูดง่ายๆไม่น่ายิงเยอะนะครับนะเอาเหมาให้ต่ำไปด้วยกันนะครับเต็มเวลาแล้วกันนะครับ3ลูก นะครับให้3หน้านะครับสำหรับคู่เดนฮากนะครับนะ ถ้าใครชอบเทลสตาร์นะครับเอาเหมาแนะนำนะครับ ให้เล่นราคาครึ่งควบลูกนะครับนะครึ่งควบลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มนะครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ AHMAO99 นะครับทุกท่านนะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดจากอาเหมานะครับวันนี้อาเหมาก็ต้องนะครับ ขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ